ไม่ว่านักบวชไม่ว่าฆราวาสทำได้หมดนะ ใครเห็นก็มีความสุข ลองคิดดูดิ ถ้าไม่ฝึกไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะพูดถึง ถ้าเรามองคนนี้หงุดหงิดขี้หงุดหงิดขี้โกรธนะเรามองไปมีความรู้สึกโอ้ไม่อยากใกล้ยายคนนี้แต่คนนี้ <laughs> มันมี มันมีความรู้สึกไม่ดีใช่ไหมล่ะเออ ถ้าอยู่กับคนมีเมตตา มีพรหมวิหารอยู่กับบุญนะเนี่ย พอมองปั๊บตาเห็นรูปจิตจะสัมผัสโดยนามธรรม ความรู้สึกจะเข้า มีทุกข์ มันก็เลยบรรเทาทุกข์ ท่านอยากเป็นผู้ที่มีประโยชน์ สามารถจะ มนุษย์สัตว์วิญญาณทั้งหลายมองเห็นท่านแล้ว มีความสุข หลวงพ่อท่านว่าต้องฝึกฝึกให้มันชิน ชินอยู่กับกรรม